ครับสวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์อากาศดีๆครับ วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคมครับ พามาโซนบ้านนาครับไร่สุขสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็ กำลังรอที่จะ ดำนาครับรอ ไถก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตครับ บรรยากาศ โซนบ้านนาหลังจากที่ เราได้ ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าไผ่ลวกหวานครับอายุ ปีกว่านะครับแล้วก็ ไผ่ซางหม่นไผ่กิมซุ่งครับ อายุปีกว่าครับอันนี้ก็มากับลูกๆครับ บรรยากาศเช้า ที่ไร่สุขสวัสดิ์โซนบ้านนาครับก็ เสียงนกร้องครับ ของไร่เราก็ไม่ค่อย ล่าสัตว์ล่านกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็ เป็นบรรยากาศโซนบ้านนาครับอันนี้จะเป็นไผ่จีนหรือไผ่หลอดดูดนะครับ นี่ครับสองต้นครับปลูกไว้ นี่ครับไผ่ซางหม่นครับที่ เราปลูกอายุ1 ปีกว่านะครับปลูกก่อน ไผ่ลวกหวาน เดือนหนึ่งครับอันนี้จะมีอายุมากกว่าไผ่ลวกหวาน1 เดือนครับ นี่เบลลี่แล้วก็ลักกี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรือครับบรรยากาศ นี่ถ้าเพื่อนๆจะเห็นนี่ครับกล้วยงาช้างครับ เราปลูกปีที่แล้วครับสวนบ้านนาตอนนี้ก็เครือใหญ่ครับ ปลูกไป3ต้นครับต้นนี้ยังไม่ออกเครือครับ บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นหน่อไผ่กิมซุ่งครับ ที่ กำลังออกหน่อครับ นี่ครับ เขียวสวยงามครับ เดี๋ยวจะดายหญ้า รอบต้นครับหลังจากตัดไป ได้ 4-5 วันนะครับ สวยงามครับอุโมงค์ไผ่ ปีกว่าครับก็น่าจะเป็นปี2 เดือน 3 เดือนครับ หน่อกิมซุ่งก็ กำลังออกครับช่วงนี้ก็เพื่อนๆที่ปลูกพร้อมๆเรานะครับปีที่แล้วนะครับของไผ่กิมซุ่งไผ่ซางหม่นก็ ตัดหญ้าดายหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย บำรุงดินได้เลยนะครับ นี่ก็ ที่เราเลี้ยงหอยแล้วก็เลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ ไม่ให้มาดู บรรยากาศหลังฝนตกครับ นี่ก็มาสูดอากาศยามเช้ากับ <coughs> ลูกๆครับ <coughs> ไผ่ซางหม่นครับอันนี้ก็ได้1 2 3 4 5 5 ลำนะครับ1 ปี <coughs> กิมซุ่งจะช้ากว่าหน่อย กิมซุ่งได้อยู่แค่2 ลำนะครับ1 2ครับ ก็ บำรุงบ้างไม่บำรุงบ้างครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของผลไม้ที่อยากกินครับเติมเข้าไป ริมขอบสระก็จะมีกระท่อมครับแล้วก็ <coughs> เซียนท้อนะครับ นี่ก็กำลังออกหน่อครับ ไผ่ ซางหม่นครับ สวยครับซางหม่น เป็นไผ่ที่ลำใหญ่หน่อใหญ่ แล้วก็ลำแข็งนะครับ กิมซุ่งก็ เป็นไผ่หน่อใหญ่ลำใหญ่นะครับ เน้นในการบริโภคนะครับ นี่ครับ หน่อไผ่กิมซุ่ง สนใจเรื่องไผ่ก็ อย่าลืมคิดถึง ไร่สุขสวัสดิ์ครับเข้ามาชมสวนได้นะครับก่อนที่ จะตัดสินใจปลูกนะครับอันนี้ก็ เคลียร์ความสะอาดครับ เคลียร์ความสะอาด ของสระนะครับทั้งสองด้านนะครับ กุ้งเยอะมากนะครับเจ้านี้ ที่เราปล่อยไว้นะครับ ก็กำลังออกไข่นะครับ นี่ครับบรรยากาศ หลังฝนตกนะครับ ส่วนบ้านนา นี่ก็จะเป็น หน่อไผ่ กิมซุ่งนะครับ น่าจะเป็น1 ปี 2 เดือน 3 เดือนนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ อัปเดตนะฮะบรรยากาศหลังฝนตกนะครับโซนบ้านนานะครับ ในโซนของไผ่ ซางหม่นแล้วก็ไผ่กิมซุ่งครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ไร่สุขสวัสดิ์เราด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ